สวัสดีค่ะพี่น้องคะกลับมาพบมาพบกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชนีมีช่องช่องที่สารแนยืนหนึ่งคนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนเนาะพี่น้องเนาะ เขาเฮ็ดน้ำดีปานนั้นก็ยังพากันปากดีบ่อยเขาอยู่เนาะพี่น้องเอาเซ็ตกล่องก่อนอื้อข่อยมีแต่ความเรียวนี่แหละบ่ต้องตัดมันดอกขี้คร้าน <laughs> อันเว้าเรื่องหยังวะเตีย เว้าเรื่องเนาะมันก็บ่ขาดสายบ่หยุดบ่หย่อนดอกอาจสิบ่แม่นตอนนี้หรือว่าก่อนหน้านี้หรือบางเทื่อบางกรณีมีเรื่องราวดราม่ามา อัน อดีตพนักงานบ่แม่นอดีตพนักงานติล่ะคนงานทั้งนั้นก็ยังปากมีแต่ผู้ปากดีๆพี่น้อง มีแต่ผู้ปากดีๆมีแต่ผู้คัก อันเกียบแม่นได้ขี่อันสุเกียบแม่นได้ขี่เกียนไปล่ำเกียน you know เกียนเกวียนเกวียน เกียบแม่นพอได้กินขี่เกวียนไปล่ำแล้วมองพักมองซ้อมก็ได้อาศัยหม่องเพิ่นอยู่ก็ยังบ่พากันสำนึกก็สิว่าเป็นหยังค่อยว่าอันเกือบได้ขี่เกวียนไอ้ไปล่ำแม่นบ่ เพราะว่าเพิ่นนั่นไว้ใจอดีตภรรยาเพิ่นหลายพี่น้องซื้อหยังเพิ่นก็เป็นซื้อเมียเพิ่น รถของเพิ่นเป็นซื้อเดียวข่อยไปเห็นคลิปไผวะแซ่มาเบิ่งเด้อพี่น้องข่อยสิเปิดให้หมู่เจ้าฟัง ข่อยสิเปิดสู่หมู่เจ้าฟัง ที่วัดยังได้รถขี่อยู่คุมื้อนี่ก็ย้อนวันบ่แม่นซื้อผู้ใหญ่บ้านเด้ผู้ใหญ่บ้านเราบ่ได้ซื้อเนาะ
รถคันเดียวที่เป็นซื้อเธอก็คือมาเจ็ดปีเพราะว่าเธอไปหลงเธอไปลอยออก
เออ
นอนไปซื้อ
ว่าแอนลอยเขาเรียกว่าเสื้อไพ่
เธอไปซื้อเมียก็ซื้อไม่เท่าเบิด
เออ
อ่ะเดี๋ยว รถรถคันเดียวที่เป็นซื้อเธอก็คือมาเจ็ดปีเพราะว่าเธอไปหลงเธอไปลอยออก
เออ
นอนไปซื้อ
ว่าแอนลอยเขาเรียกว่าเสื้อไพ่
เธอไปซื้อเมียก็ซื้อไม่เท่าเบิด
นอกนั้นรถที่ซื้อมาเป็นซื้อเมียเป็นซื้อแม่เฒ่าเบิด รวมทั้งอีรถบัสที่ขั้นพากันขี่ไปล่ำออกงานอยู่คู่มือนี่ล่ะ เออ ให้เว้าสา เงินไผกับเงินซอยกันหาหานำกัน อืมถ้าแม่นเขาบ่มีหัวพัฒนาไปต่อน่ะบ่สุได้ขี่เกียนไปล่ำปานนั้นเวลาเว้าหยังถึงเขากะกรุณาคิดถึงความดีเขาแน่เด้อ บรรดาซุ่มอยู่หันกะไดเออ อันก็คือจังใส่หมองสอบหมองหยังเขาเขาไปเฮ็ดสุดเขาไปซ้อมเต้นอยู่หมองเขาเฮ็ดไว้อยู่สม่ำเสมอบ่แม่นบ่เออ ถ้าบ่มีหมองหันซุ่มเธอสิไปเฮ็ดอยู่ไสคะสิไปซ้อมอยู่เฮียนไผ อย่าว่าเด้ออืมบ้านนี้มาเทียบกันกับอันคู่จิ้นใหม่เขาค่ะคู่จิ้นใหม่เขาบอกว่า โอนเข้าผู้ใหญ่บ้านเลยว่าสันเงินค่ารีวิวเงินค่านั่นไอ้เงินค่าไลฟ์สดนู่นนั่นนี่ ฟังเด้อมัน มัน
ข้อยละบอกว่า
คนละเลิศเลิศคนละอย่างนะเออเข้าสู่นะความเลิศมันต่างกัน
เงินค่าจ้างไลฟ์สดค่าเหมือนเงินเหมือนเงินที่แบบเมื่อวานนี้ลูกค้าแบบ เงินลูกค้าแบบ จ้างอะไรเงี้ย โอนเข้าบิ๊กเลยโอนเข้าบิ๊กเลยไม่ต้องโอนเข้าหนู โอนเข้าไปแค่เบิร์ด เงินแบบเป็นสิบสิบล้านก็ได้เสียให้โอนเพื่อเข้าไปย่างฟินแลนด์มาละเพื่อบ่ไว้ใจกันนะพี่น้อง เอาไว้นั่นแหละเอาไว้นั่นแหละมา อันนี้ก็ได้ยินกันในไลฟ์อยู่นี่
พ่วนพี่น้องถ้าว่าสั่นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นสิออกมาเว้าเฮ็ดหยังว่าเพิ่นไปอยู่ในที่ที่สะอาด แล้วตอนนี้เพิ่นมีโลกมีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะก็ต้องยินดีนำเพิ่นพี่น้องเพิ่นไปเจอสังคมใหม่ๆสังคมดีๆคือว่านั่นล่ะสามล้อครบสามล้อก็สิอยู่แต่สามล้อหั่นล่ะแม่นบ่ล่ะอันนี้เขาไปเจอคนใหม่เจอ connection ใหม่ดีๆเลิศๆอยู่ในสังคมที่มันดีขึ้นกว่าเก่ามีความสุขในชีวิต เอฟ ซี เพิ่นมาก็สิมาด่าฉันซะละเอ้าเว้าอีหลีเนาะ เว้าอีหลีเนาะบ่แม่นหยังดอกซุ่มอยู่เฮียนนั่นก็อย่าสิอัน นี่เพิ่นหลายก็คิดถึงบุญคุณเพิ่นแหน่อืม แม่นบ่ ได้พากันอาศัยอยู่พาอาศัยนอนพาอาศัยซ้อมเออรถบัสขี่ไปหั่นน่ะก็เออเพิ่นได้พาหาพาสร้าง เอออย่าสิพากันคักหลาย เห็นว่าได้นายใหม่ได้บอสใหม่พาเฮ็ดร้อยแปดสิบแปดโปรเจกต์นั่นก็ได้เออพาเฮ็ดร้อยแปดสิบแปดโปรเจกต์นั่นก็พาไปเตะบอลอันไลฟ์สดลางเที่ยอยู่สตูดิโอร้อยล้านนั่นก็ มีแต่ผู้ใดบางคนได้งานแต่ผู้แดนเซอร์ลางเทื่อก็บ่ได้มาก็บ่มีงานเออว่าไปตัวล่ะเนาะอืมมาด่าฉันซะก็แล้ว <laughs> เอาว่าความจริงเนาะความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตายถ้ารับได้ก็พิจารณาแม่นบ่ล่ะถ้ารับบ่ได้ก็เออจักสิว่าจั่งใดบ่มีความสิเว้าคือกันล่ะข้อยอืม นาย เนาะจ้ะไปแล้วสิไปอาบน้ำแล้วเด้บัดนี้ลุกแล้วกาแฟแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย